หอมดอกผักกะแยง
สวัสดีครับ ผมอาสาสมัครทหารพรานอภิรักษ์บุญพัฒน์สังกัดกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมได้ดำเนินการโครงการเลี้ยงโค ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก กองทัพบกและบริษัทไทยประกันชีวิต กับผมได้รับงบประมาณมาก็ได้มาสร้าง โรงเรือนแบบถาวร แล้วก็ ซื้อโคจำนวนสี่ตัวมาเลี้ยง เพื่อทำการขยายพันธุ์
คันนา
ในปีต่อๆไป
รุ่งแจ้งพ่อพุ่มภูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผัก
บริเวณโดยรอบโครงการเลี้ยงโค ผมได้ทำเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยศาสตร์พระราชา ซึ่งกระผมได้ปลูกไม้ผลต่างๆ แล้วก็พืชผักสวนครัวไว้รับประทาน โดยไม่ต้องไปหาซื้อตามท้องตลาดครับ
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินพายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วอ้อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของเฮา มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอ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 โอ้นอโอ้โอ้โอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนาว ผักเม็กผักกระเดา ผักกระโดนและผักอี นธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของ
กระผมขอขอบพระคุณกองทัพบกและบริษัทไทยประกันชีวิต ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณโครงการเลี้ยงโค ทำให้ชีวิตและครอบครัวกับผม มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เออ
กระผมสัญญาว่าจะดำเนินโครงการ เต็มขีดความสามารถและมีการต่อยอดไป เรื่อยๆ กระผมขอ ขอบพระคุณอย่างสูง ครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณกองทัพบก ที่ให้เงินมาซื้อโคเลี้ยง ในครอบครัวให้เจริญยิ่งขึ้น
ขอใช้เสียงแคนแทนคำขอบคุณ กองทัพบกและก็บริษัทที่ให้การสนับสนุนครับ